เรามาฝึกใช้ Pen Tool กันนะครับ การแต่งรูปด้วย Photoshop มีความจำเป็นมากนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องการใช้ Pen Tool มันก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจ ต้องเข้าใจนะครับว่าจุดไหนทำยังไง เรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรก ทำตามผมเลยนะครับ คือไม่จำเป็นต้องรูปเดียวกันกับผมนะครับ แต่ว่าทำตามขั้นตอนเทคนิคที่ผมจะบอกต่อไปนี้ คือขั้นแรกก็คลิกแว่นขยายตรงนี้ครับ แว่นขยาย ลากครอบเป็นสี่เหลี่ยมครอบบริเวณที่เราจะดาบเส้นนะครับ ขึ้นมาใกล้ๆให้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับ ถ้าคลิกเฉยๆมันก็ขยายแบบนี้ ถ้าเราลากครอบมันก็ขยายบริเวณที่เราครอบขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย คลิกเครื่องมือ Pen Tool ก่อนครับ คลิกให้บุ๋มลงไป แล้วก็ปล่อยเลื่อนเมาส์ออกมา เอาปลายปากกานี่ครับ ปลายปากกาไปวางให้แม่นยำที่สุดตรงจุดที่จะเริ่มต้น แล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อย วางให้แม่นยำในจุดที่สอง จุดที่สองเนี่ยกดค้างไว้นะครับ กดค้าง ดึงมือ เอาเมาส์ผมดีดก่อน เมาส์ต้องใช้เมาส์ดีๆหน่อยนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาจุดที่สองนะ กดค้างไว้ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะครับ ดึงมือลงข้างล่าง ถ้ารูปเราโค้งไปทางอื่น ก็ดึงมือโค้งขึ้นบนลงล่างแล้วแต่นะครับ จุดประสงค์ก็คือจะให้เส้นโค้งเนี่ย เห็นไหม เห็นความโค้งไหมครับ ผมเอียงไปเอียงมา มันก็จะโค้งตาม จุดประสงค์คือให้เส้นโค้งเนี่ย พอดีกับขอบรูปที่เราจะดาบนะครับ พอได้พอดีกับขอบรูปที่เราจะดาบปุ๊บ ปล่อยเมาส์เลยครับ ปล่อย แล้วก็หมุนลูกกลิ้ง เพื่อเลื่อนรูปภาพไปตำแหน่งที่เราจะดับต่อไป หมุนลูกกลิ้งนะครับ ทีนี้บางทีมันมีซ้ายขวานะ มีขยับไปทางซ้าย ขยับไปทางขวา ให้กด spacebar มือซ้ายนะครับ กด spacebar ค้างไว้ spacebar ก็ตัวยาวๆที่คีย์บอร์ดนะครับ กดค้างไว้ เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปมือ พอเมาส์เปลี่ยนเป็นรูปมือ เราก็คลิกเมาส์ค้าง แล้วก็ดึงไปในตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อน ปล่อย spacebar แล้วมาเล็งจุดต่อไปครับ กดค้างไว้ ถ้ามันไม่มีความโค้งอะไรเราก็ไม่ต้องดึงนะครับ อันนี้เมาส์ผมดีก่อนอีกละ จุดต่อไปกดค้างไว้แล้วก็ดึง ดูว่า มันโค้งไปทางไหนก็ดึงให้โค้งมันพอดีกับขอบเลยครับ ถ้ามันไม่โค้งอะไรเราก็ไม่ต้องดึงนะครับ คลิกเฉยๆก็ไม่ต้องดึงหรือ หรือดึงออกมาตรงๆนิดหน่อยได้ แล้วก็ปล่อย ทีนี้ก็ กด spacebar ค้างไว้อีก แล้วก็ใช้เมาส์เนี่ย คลิกค้างดึงรูปขยับไปในตำแหน่งที่ต้องการ นะครับ จุดต่อไป ผมทำไปเรื่อยๆ คลิกแล้วก็ดึง คลิกแล้วก็ ดึง อ่าตอนจุดเนี้ย จุดนี้มีความโค้งหน่อยหนึ่งก็ต้องดึงหน่อยหนึ่ง ดึงนิดๆให้เส้นมันโค้งไปตามขอบรูป ทีนี้ มันมีบางครั้งที่เราคลิกแล้วมันไม่พอดีใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมคลิกพลาดมาตรงเนี้ย คลิกพลาดมาแบบเนี้ยนะครับ มันไม่พอดีขอบให้กด control ค้างไว้ พอกด control ปุ๊บ หัวปากกาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นลูกศรสีขาว พอเป็นลูกศรสีขาว คลิกจุดนะครับ จุดก็คือมันมีสามจุดใช่ไหม จุด ตรงปลายสองข้างน่ะเป็นจุดของแขน ให้เราคลิกจุดที่ตรงกลางเนี่ยก็คือจุดของเส้น คลิกจุดของเส้นแล้วก็ดึงขยับไปในตำแหน่งที่ต้องการ ให้ปล่อยเมาส์ก่อนแล้วค่อยปล่อย control นะครับ คลิก ดึง พอได้พอตรงไหนที่มันมีปัญหาปุ๊บทำเหมือนเดิมกด control ค้างไว้ ขยับจุดไปในตำแหน่งที่ต้องการ แล้วมาคลิกจุดถ้าเราไปทำกิจกรรมอื่นคือไปขยับจุดหรือไปอะไรนะครับเวลาที่เราจะ draft ต่อเนี่ยให้มาคลิกจุดสุดท้าย เพราะว่าบางทีเส้นมันอาจจะไม่ต่อกันคลิกจุดสุดท้ายแล้วก็ปล่อยหนึ่งครั้งแล้วค่อยคลิกจุด ต่อไป เพื่อให้เส้นมันต่อกัน ตรงนี้โค้งหน่อยก็ดึงนิดนึง ดึงแล้วก็ยังโค้งไม่พอดีเพราะจุดมันไม่ตรงตำแหน่ง ให้กด control ค้างไว้แล้วกดบวกเครื่องหมายบวกนะครับ control ค้างไว้แล้วกดบวกมันก็ขยายขึ้นพอขยายขึ้นปุ๊บ รูปไม่อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการกด spacebar ค้างไว้แล้วขยับรูป แล้วกด control เพื่อดึงจุด มีสองอย่างแล้วนะครับคือกด control เพื่อขยับจุดกด spacebar เพื่อขยับรูปนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่จะหัก หักแขนเพื่อให้โค้งเนี่ยมันเลี้ยวไปตามขอบของรูปภาพ ให้กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงปลายแขนจุดปลายแขน ขยับแขนหักเลี้ยวไปทางที่เราจะดาฟจุดต่อไป แล้วก็ทำต่อไปเลยนะครับ จุดนี้เราไม่ต้องหักอะไรก็ได้ คลิกเฉยๆ ไม่ต้องดึงแขน คลิกเฉยๆ แล้วเราก็มาคลิกจุดใหม่ หักมุมได้เลยนะครับ วิธีการหักมุมมีสองแบบ ก็คือเราคลิกเฉยๆ แล้วก็ไปจุดใหม่ คือไม่ต้องดึงโค้ง แต่บางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ดึงโค้ง เส้นมันก็ไม่โค้งไปตามขอบที่เราต้องการ จำเป็นต้องดึงโค้ง พอได้โค้งเต็ม ได้โค้งถูกต้องแล้ว อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์ครับ ให้กด Alternate ค้าง แล้วค่อยหักแขน แล้วปล่อยเมาส์ แล้วจึงปล่อยคีย์บอร์ดทีหลังนะครับ ก็คือ หนึ่ง คลิกค้างดึงแขนได้โค้งแล้ว กด Alternate หักแขน แล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อน แล้วปล่อยคีย์บอร์ด ที่นักเรียนชอบเป็นกันก็คือจะตกใจ ก็คือรีบปล่อยคีย์บอร์ดเลย พร้อมๆกับเมาส์ หรือปล่อยคีย์บอร์ดก่อนปล่อยเมาส์ อันนี้ไม่ถูกนะครับ เพราะเส้นจะผิดตำแหน่งที่เราต้องการ ให้ปล่อยเมาส์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ช้าๆนะครับ แล้วค่อยปล่อยคีย์บอร์ด ทำใจเย็นๆ คือทำความเข้าใจให้ได้ก่อน เราจึงจะวาดได้ คลิกไปเรื่อย ดึงโค้งเป็นบางตำแหน่ง ตำแหน่งไหนหักแขนก็กด Alternate แล้วก็หักแขนไปนิดนึง แล้วก็คลิกจุดต่อไป ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีอยู่สาม สามปุ่มหลักๆ ก็คือคลิก Control แล้วก็ขยับจุด กด Control ค้างไว้แล้วก็ขยับจุด กด Space Bar ค้างไว้แล้วก็ขยับรูป กด Alternate ค้างไว้แล้วก็หักแขน มีแค่สามข้อนะครับ กด Control กด Space Bar แล้วก็กด Alternate ทดลองฝึกดูนะครับ ทำช้าๆ ทำให้เข้าใจก่อน พอได้ เอ่อเวลาที่เราจะเสร็จการดราฟเส้นก็ต้องมาบรรจบจุดเริ่มต้นก่อน เวลาเอาเมาส์ไปชี้ตรงจุดเริ่มต้น มันจะเกิดวงกลมขึ้นเล็กๆข้างๆกับ Pen Tool ตรงนั้นแปลว่ามันพร้อมที่จะบรรจบกันแล้ว ให้คลิกลงไปจุดเริ่มต้น จุดปลายสุดกับจุดเริ่มต้นก็จะมันมาบรรจบกัน ทีนี้ขั้นต่อไปก็คือเปลี่ยนเส้น path ให้เป็น selection เส้น path ก็คือเส้นที่เราใช้ Pen Tool วาดขึ้นมาเนี่ยครับ เขาเรียกเส้น path วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆ กด Control Enter อย่างนี้ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับว่าเราต้องการจะทำอะไรเราได้เส้น selection มาแล้ว ขั้นตอนต่อไปอาจจะเป็นการ Copy อย่างเช่นกด Ctrl J ได้ layer ใหม่ขึ้นมาเนี่ยสมมติ Ctrl J นี่ได้ layer ใหม่ขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ได้แขนขึ้นมาล้วนๆแบบนี้ นะครับ หรือ อาจจะกำหนดความฟุ้งเพื่อให้เวลาเราตัดเรา Copy ขึ้นมาเนี่ย ไม่ให้ขอบมันคมเกินไป กด ความฟุ้งมาตรงนี้ครับ select modify feather ส่วนมากก็ สอง สาม สอง สาม อยู่แถวๆนี้แหละ นะครับ หรือ เราอาจจะปรับสี ปรับแสงตามต้องการ ถ้าปรับแสงก็ตรงนี้ครับ Image Adjustment Brightness Contrast หรือ Level มันมีอยู่หลายจุดนะที่จะปรับแสงปรับ ความเข้มความจางเนี่ย ตรงนี้ลองตรงนี้แล้วกัน Brightness and Contrast ตรงนี้ มืดลงก็เพิ่ม Brightness มาทางซ้าย สว่างขึ้นก็ Brightness ไปทางขวา อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือขั้นต่อไปจะยังไม่พูดถึงมากนัก คือหัวข้อนี้ต้องการให้เข้าใจเรื่องการใช้ Pen Tool แค่นั้นนะครับ